สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับ สลาแมน ครับ แล้วตอนนี้ก็ เออจะมาแนะนำ เว็บขุด Bitcoin แค่ก็แค่เปิด เอ้ย ก็แค่สมัครทิ้งไว้ก็ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ก็ มาที่เว็บแรกเลยดีกว่า เว็บนี้เนี่ยก็คือต้องการ กระเป๋าของคุณ กระเป๋าอะไรก็ได้ นะ ทำไมเสียงกูเหมือนลุงจังเลยนะ เอาล่ะนี่ผมแนะนำนะ คุณเอา คุณไป copy โทษ คุณไป copy เนี่ย copy asset Bitcoin ของคุณที่อยู่ ตรงเนี้ย Faucet Pay เอ้ย Faucet Pay ก็ได้ หรือ Blockchain ก็ได้ ถ้าคุณมีอะไรคุณก็ใส่ไปเลย เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณ ใส่โน้ตอะใส่โน้ตแพ็กเอาไว้ เพราะว่าผม รู้สึกว่ามัน เออพอบิตคอยเข้ามันจะแบบ เปลี่ยน ให้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ มีมีคนบอกมาเหมือนกัน ผมนี่ไง ผมมีสามรหัสผมสมัครไว้สามบัญชีนะฮะ ก็ ก็วิธีการสมัครเนี่ยก็คือ คุณใส่บิตคอยที่อยู่บิตคอยของคุณ แล้วก็กำหนดรหัสหกพิน นี่คุณแบบคุณต้องจำไว้เลยนะ รหัสหกพินของคุณเนี่ยเนี่ยจำเป็นมาก จำเป็นสุดๆ หรือว่าคุณจะใส่โน้ตแพ็กเหมือนผมก็ได้นะ นี่แหละ เอาเราก็ก็มาล็อกอินเข้าเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยว ไม่ให้ดูหรอกนะ ไม่ให้ดูหรอกนะ <laughs> เออดีใส่รหัสหกพินก่อน อ่ะ บิตคอยที่อยู่บิตคอยผมก็เป็นประมาณนี้นะ โฟกัสดิ อ่า ถ้าใครจะ โดเนทก็พิมพ์เองแล้วกันกู ไม่ใส่ให้นะ พอคุณล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณ อุ้ย อ้าวรหัสผิด โทษ โทษ รหัสผิด นี่ พอคุณเข้ามาเนี่ย คุณ จะเป็นอย่างนี้นะ แบบล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า ผมก็ ประมาณเดือนกว่าๆ ได้เท่านี้ ขั้นต่ำก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อ่า นี่นี่นี่ แต่ พอคุณเข้ามาเนี่ย คุณต้องกดที่ เกม มันก็จะให้มาทั้งหมด สามอันตรงนี้ สามสปิน เอ้ยโฟกัสดิครับ ตรง สีแดงนี้มันจะเป็น สาม อ่า คุณมันก็มากดเพย์สมมติถ้าคุณโชคดีเนี่ย คุณก็ได้ ประมาณนี้ อ่า แต่ผมสปีดไปได้แค่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ซาโตชิ อ่า ถ้าคุณ กลางๆแบบโชคดีสุดๆไปเลยคุณก็ นี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณพันล้าน เปล่าวะ เออ นั่นแหละ นี่ เออ ผมก็ เคยได้นี่นะ รหัสที่สาม รหัสสาม โอ้โห วันหนึ่ง ได้เยอะมาก สุดๆ น่าจะสุดๆไปเลย ไม่รู้จะได้เยอะไงแล้ว โอ้โห กูได้เจ็ดพัน เนี่ย เนี่ยเชิญไปสองอัน แล้วก็ ก็คนก็ยืนยันเมลตรงนี้นะ นี่แหละ คุณก็ยืนยันปุ๊บแล้วกูก็อัปเกรด อ่ะ นี่มีของขวัญ มีบูธ นี่ ก็คือการ ไปสุ่มบิตมา อ่า ชื่อต่อมาก็เว็บมาเว็บที่สองเลยแล้วกันนะ ชื่อเว็บก็ อ่านไม่ออกนะ Auto Mining อ่ะ Auto Mining วิธีการสมัครก็กด ที่ตรงนี้ มือไม่นิ่งเลยเหรอ คุณก็ใส่ Bitcoin Asset ที่อยู่ Bitcoin ของคุณ อันแรก <coughs> พอแรกเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็ใส่ รหัส ตรงนี้ รหัสอันไหนก็ได้ แล้วคุณก็กด นี่ อ่า แล้วคุณก็กด Sign up ผมสมัครไปแล้วไง ผมก็ล็อกอินไป อาชีพ พอเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็ จะมันที่อยู่หน้านี้นะฮะ คุณจะเป็นศูนย์ตรงนี้ อ่า ผมคำนวณมาให้แล้วประมาณ คุณจะได้ถอนได้ครั้งแรกประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกว่าๆ ผมคำนวณให้คุณแล้ว ได้ชัวร์ เชื่อผม หรือเปล่า ใช่วะ ใช่นั่นแหละ เดี๋ยวกูแปลตรงนี้ก่อน แปล แปลก่อน ชึบ เฮ้ย หนึ่งอาทิตย์เปล่าวะ น่าใช่หนึ่งอาทิตย์นะ อ่า รายได้รายวัน ชื่อคุณ จะได้ ศูนย์ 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 ประมาณ หนึ่งพัน สามพัน ซาโตชิ ซึ่งกูได้ เจ็ดพัน what the fuck โอ้ เอ็ม จี ทีเดียว ก็น่าจะประมาณ สองสาม เดือนมั้งครับ ก็น่าจะประมาณนั้น ก็ขั้นต่ำการถอนก็ประมาณ ประมาณ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ป่ะ ประมาณ หนึ่งล้าน ใช่ป่ะ อ่า ใช่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน นี่ หนึ่งล้านซาโตชิ อ่า หนึ่งล้านบิต ซึ่ง ผมได้แค่นี้ เออ ต้องการอีก นี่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  อ่า ก็น่าจะประมาณ สองสาม เดือน น่าจะถอนได้ เยี่ยม แต่ถ้าคุณชวนเพื่อนน่าจะเร็วกว่านั้นมั้งครับ จะได้ค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็จะได้กำลังขุดฟรีมา หนึ่งพัน เยี่ยม อ่า แล้วก็ใครยังไม่รู้นะครับ ผมไป แปลงลิงก์มาก็ เล็กๆน้อยๆ ให้ผมเถอะนะ ก็ เออ คือผมแปลงลิงก์เนี่ยมันจะเข้า เสียเวลากว่าเดิม <laughs> แต่ ผมขอนะ สมมติ อ่า คุณจะได้ประมาณนี้ อ่า คุณจะเอาคลิปนี้ใช่ไหม คุณสมมติ คุณอยากได้เว็บนี้ อ่า พอคุณเว็บนี้มันจะกลายเป็น exe นะ เป็น exe อ่า มันก็จะเข้ามาในนี้ คุณก็กด มันก็จะเด้งหน้าขึ้นมา แล้วคุณก็ กดออกไปเลย เนี่ย แล้วคุณก็กด กด ให้มันโหลดอ่ะ ให้มันโหลด อ่า พอให้มันโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบ ขึ้น ให้รอเวลานะ อืม ส่วน เว็บ เว็บเนี่ย คือก็คือแปลงลิงก์ ซึ่งผมจะได้ไปแบบ ได้เงินเข้า อ่ะ เข้า กระเป๋าไหนก็ได้ คุณแลกเป็นบิตคอยน์หรือแลกเป็นเหรียญก็ได้ ประมาณ ของขั้นต่ำประมาณ ห้า เหรียญ อ่า ห้าดอลลาร์ อ่า สมมติก็เข้ามาเสร็จแล้วนะฮะ คุณก็กดออก ก็คือที่เว็บที่แปลงลิงก์เนี่ยก็ ถ้าคุณจะเอาล่ะ อ่า ไหนๆก็ได้นะ อันนี้นี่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  ก็จะกลายเป็น exe.io นะฮะ ถ้าคุณ sign up เลยฮะ sign up เข้าไป แล้วก็ลิงก์ก็อยู่ที่ใต้คลิปทั้งสามเว็บเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้เลยนะฮะ ใส่ user นะฮะ ใส่อีเมล ใส่ password แล้วก็ confirm password password นะครับ พอคุณล็อกอิน ผม ผม ผมได้ ผมได้มาแล้ว ผมก็ล็อกอินไปเลย อ่า แก้ก่อน แก้ก่อน ชื่อ อ่าฮะ ล็อกอินเข้าไปเอ้ย กู แปลกัน อือฮึ นี่ไงล่ะ เออ การร้องถูกทำให้เป็นสีดำ อย่างนั้นหรือ อะไรกันครับเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้สินะ เอาอีกที เอาอีกที อ่า นี่ไง โอ้โห อ่า พอเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็จะมา อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ อ่า ตอนแรกคุณจะกลายเป็นศูนย์ก่อน ซึ่งผมมีแค่หนึ่งวิว แล้วก็ศูนย์จุดศูนย์จุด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  อ่า พอคุณเสร็จแล้วคุณจะมีแปลงลิงก์ใช่ไหม สมมติคุณมีแปลงลิงก์ของคุณ อ่า ผมก็มีแปลงลิงก์ของผม สมมติคุณจะเอาเว็บนี้มา คุณก็เอา ลิงก์ชวนเพื่อนของคุณเนี่ย สมมติ เออ นี่นี่นี่ auto mining คุณก็ก๊อป พอคุณก๊อปเสร็จปุ๊บ ก๊อปเสร็จคุณก็มาวางตรงนี้ อ่า บวกลิงก์ แล้วคุณก็ ใส่ลิงก์เข้าไป ใส่ชื่อ ตามจริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บเนี่ยก็นี่คือการดูลิงก์ ซึ่ง กูก็ อ่า ก็แปลงลิงก์มาหลายเว็บเหมือนกันนะ นี่นะ อ่า ต่อไปก็ reward นะ reward ขึ้นแบบ ขึ้นต่ำนะฮะ อุ้ย ขั้นต่ำก็ประมาณ ห้าดอลลาร์ อ่า ห้าดอลลาร์ เดี๋ยว เฮ้ย ให้ดูสิฮะ อืม ถ้าจำไม่ผิดต้องอยู่ตรงแถวๆนี้เลยนะ อยู่แดชบอร์ดปะวะ จำได้สิ อยู่ตรง reward นี่แหละ จูไม่มันเลย แต่ว่า กดไม่ให้หมด อือ อือ ไม่ใช่ ไหนวะ ชิหายละ อ่า ที่รู้นะ มัน แปลงลิงก์ได้ เชื่อผมดิ เชื่อดิ เชื่อ เชื่อกูเถอะนะ อ่า มันก็เป็นแบบ ใส่กระเป๋า อ่า ใส่กระเป๋า เดี๋ยวปุ๊บเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะ ส่วนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกัน